มันใส่ดีได้
คันยายถืกเลข ยายสิมานุ่งมาฟ้อนซุมื้อสิดอก
ยายอยากได้อยู่บ่ งามบ่
งามจ้ะ
โอ้ งามงาม
ยายมักม่วนจ้ะ
ยายมักม่วนบ่
งานยามใดยายมา เป็นเวียกเฮ็ดงานยายมาฟ้อนตลอด
ยายมาฟ้อนตลอดบ่อยู่ ยายอยู่บ้านไหนเหรอ
อยู่นี่ห้วยน้ำเที่ยง
ยายอยู่บ้านห้วยน้ำเที่ยง
จ้ะ
โอ้
เที่ยวมาขายหมากบัวหมากหยังอยู่หั่นล่ะ
บ่
ก็อุดหนุนอยู่ตลอดอยู่นะ จ้ะ ยาย
เคยได้อุดหนุนตลอด
โอ้ แสดงว่าได้เขียดได้หยังมา ได้ดูได้กินไปก้านกบก้านเขียดมาก็มาขายนี่ล่ะ มาขายให้
ได้ปูได้ปลาก็มา
โอ้ มาขายป้าคำใสนี่ล่ะ
จ้ะ
โอ้
ป้าคำใสก็อุดหนุน
ก็อุดหนุนเนาะ
พอดีเนาะยายเนาะ โอ้ย ดีใจได้เนาะยาย จ้ะ เขาซื้อให้นะเนาะ
จ้ะ
ข่อยนี่สิเป็นลม
<laughs>
ข่อยจนสวอย
เออ
มาเบิ่งเฮียบอยนะ ข่อยนะ คือเป็นสีเหลืองไปเบิด ไปเบิด ข่อย
โอ้ หมุนเลย ได้ขายกบขายเขียดละบัดนี้เนาะ
โอ้ย
โอเคครับผม
ปล่อยเอาบุญ
บ่ ปล่อยเอาบุญ เดี๋ยวว่าได้มาตอนบ่ายเด้อ เอ้า ป้าคำใสได้หยังกินข้าวเที่ยง อันทันละ เพิ่นเอา เพิ่นคือว่าสิไปปล่อย เพิ่นคือมาตอน <laughs> เพิ่นคือว่ามาตอนเที่ยง บัด เอ้า เห็นจ้ำบวยบวยบวยข้าวเหนียวปั้นอยู่ เพิ่นว่า เอ้า คือว่าสิเอาไปปล่อย เพิ่นว่า
อันนี้ปล่อยครับ
บ่
ต้องปล่อย
หลาย เอ้า
เอา
กิน
เอาไปปล่อย เพิ่นว่า ขี่รถไก่มาตอนบ่ายกินได้กินหยังกินข้าวเที่ยง เพิ่นว่า จ้ำบวยบวยบวยอยู่ เพิ่นว่า <laughs> ว่าสิบ่แม่นอันนี้ซะบ่
ยาย
ครับผม
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า ข้าวเช้า ข้าวเช้า
โอ้ย เดี๋ยวสิหา
งามได้เกียรติอันนี้สะอ่อนสะอ่อน
เนาะ
ลูกไป
ได้หลายอยู่บ่ครับ ไปก้านเมื่อคืนนี่
บ่พอได้หลายดอก ได้แต่พอเฮานี่ล่ะ
บ่
มันบ่มีหลาย
มันบ่มีหลายเนาะ
จ้ะ
เออ เออ
มันก็จับมันก็คือว่าล่ะ คือยายไปแฮงบ่ได้อะ
<laughs>
มันโดดเป็นสองวะ
แม่นบ่
ข่อยสิเว้ากัน
เออ เอา
ข่อยมื้อนั้นน่ะ ข่อยไปก้านเขียด ข่อยอยากกินเขียด
แม่นบ่
ข่อยละไปก้าน ไปก้านรถมันไล่ๆ จังซี่ล่ะ ใบตองกระถมเนาะ ข่อยก็คุบจังซี่ คุบจังซี่ ผัดมันมาเกี่ยวมือข่อย มันเป็นงู หัวงูกระบาน่ะนะ
โอ้
ข่อยก็ว่ามาซอยแน่ ซอยแน่ งูพัน พันเฮาเฮ้ย หมอมาซอยแน่ หมอผัดว่า หมู่ก็ว่า โอ้ย สิตายแล้ว ไปหาเอามีดมาก่อนเด้อ เพราะว่า ไปหามา ผัดอันงูน่ะ ซ้ำนี่ล่ะยาย ซ้ำนี่เนาะ ซ้ำโปมือนี่ล่ะ มันรัดข่อยก็เน้นไว้ มันก็รัดแขนข่อย โอ้ย อยู่ไสกูบ่เห็น กูบ่เห็น เขาหาตามตัวข่อย ข่อยละว่ามันอยู่ในแขนนี่ มันพันแขนไว้นี่ <laughs> หมู่ละว่า โอ้ย
ฝันบ่อันนี้นะ
จริงนี่แหละ
โอ้ความจริงนี่นะ
เออข่อยไปก้านเขียดอันนี้นี่นี่มันคือกันได้เนาะยายเนาะนี่
เออ
เออ
นี่หัวงูกระบามัน
นั่นแหละ
มันคือกัน
เออมันเฮาภาตาทัวเนาะยายมันอยู่ในใบตองข่อยเลยว่าโหคือตัวใหญ่แท
นั่นแหละ
เออ
้ข่อยก็คุบ
กระเท้าไปก้านนะครับ
มับเลยแหละ
อย่าคูบจริงๆมันก็ได้เลย
โอ้
<laughs>
คุบหัวมันมันก็พันเลยแหละพันแขนข่อย
โอ
พวกเขาเจ้าไป้ กำไปก้านเขียนน้อยนะเขาต้องกำเอาจังซี่
โอ้ยข่อยก็อยู่
เขาต้องกำย้ายไปเอาจังซี่บ่ได้จ้า
บ่ข่อยคูบหัวมัน
เอาเวลายายไปคุบยายไปจับเอาจังไดเอาสวิงบ่หรือจังได
บ่อันนี้ของลูกไป
บ่
คันยายไปเด้
อัน
ถ้ายายไปเจ้าเฮ็ดจังไดยายไป
เป็นไง
คันยายไปแล้วมีแต่คูบยุบจังซี่มัน
คุบเอาจังได เออ
10 เทื่อคูบก็บ่ได้ตัวนึง ไปไหนมันบ่ได้มันเนาะ
โอ้ มันบ่ได้โอ้แสดงว่ายายไปคุบนี่เบิดคืนก็บ่ได้ซ้ำนี่แต่ว่าคือนั่น
บ่ได้ คันลูกไปอันซุ่มอันเขียดน้อยๆนะเขาได้เทื่อละโลกกว่าอยู่
ก็ให้ลูกไปเนาะ
บ่
เขาเจ้าไปนะเขาจับ้
โอ
กำ
เออยามผู้เฒ่าไปกำใส่สวิงบ่เป็นยุบเอา
ไปถุง ผู้เฒ่าไปกำแล้วโอ้ย
ยุบเอา
มันเต้นหนีบัดนี้โอ
แต่
มัน้มืนเนาะ
ข้าวมันหลายตะกี้สวิง
ครับสวิงเนาะ
กับสะดุ้งไปตั้งยกเอาเลยตะกี้นะเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่ได้กิน
โอ้ บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กิน เฮ็ดแนวไหนก็บ่ได้
ครับผม
เนี่ยได้แล้วนะคะ
โอ้
5 ตัวแล้วนะคะนี่
สวย
เออ
โอ้ยได้ขายข่อยดีใจยายเอ้ย
เพิ่นได้ขาย เออ
เออ
มื้อนี้นะข่อยว่ากินไข่นี่ก็สิกินบ่ลงดอก
<laughs> ได้ขายเสื้อผ้า
หลาย
ได้ขายสินได้หาตัวก็เลยได้เงินมาซื้ออันนี้ซอยกัน
5 ตัว
โอ้ได้ก็เลยได้มาซื้ออันนี้เออ
เออ 50 บาทแล้ว
มันเป็นคล้ายๆคือว่าอันเศรษฐกิจหมุนเวียนบ่ฮึนี่
แม่น
เออ
ก็คือผู้ใดมาอันป้าคำใสก็สงสารเขาบ่อยากให้เขากลับไปป้าคำใสก็ซอยถ้ามันหืลายป้าคำใสซอยบ่ได้ก็กระพับตาปิ๊บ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 เบิ่ง
ครับ ครับ อ ม ครับ โอ
ลางเทื่อบ่มีเงินก็อยากซอยเพิ่นอยู่แต่เฮาก็
้ อืม
เอาไปใส่จ่ายอย่างอื่นแล้ว
ครับ
ธ.ก.ส.ก็รอ
อืม
ล้านหนึ่งล้านสองก็รอ
โอ้
นะ
<laughs> โอ
ลูก้กับรถจกรถไถกับน้องลาล่า
ครับ
ม.5 ปีนี้
ครับ
ก็จังหน่อยเพราะว่าชุดอันนั้นจังหน่อยเพราะว่าครู่ให้ซื้อ รายงานเขียนอันนั้นอันนี้
ครับ
อันลูกโทรมาหาใดเนี่ยอีแม่คำใสน่ะขาสั่น
อื
โอ้ยลูกเอ้ยอย่าโทรมาดู
ม <laughs>
คันได้ยินเสียงโทรแล้วว่าน้องลาล่าแล้วตกใจควาบโลด
โอ้
มันเป็นจังสั้น
ครับ
เพราะว่าอยู่ในวัยเรียนเนาะ
อืม
ชุดนี่ละเท่าไหร่ล่ะยาย
คันบ่ 250ค่ะ ผ่าขม่ามา
อืม
ถามสิดอก
โคน
คือบ่ให้ยายเอาเมือใส่ซะก่อนชุดนี่
ผ่าข้า
ก่อนที่ได้โอ้ย
บัดนี้ใส่ไปซะก่อนแล้วก็จั่งเอาเขียด
ผ่อนเอาเนาะ
โอ้ย
มาผ่อนเด้ <laughs>
ยาย
บ่ได้เลย
ผ่อนเอามื้อนี้ก็50
มัน
เออ เออมื้อนี้ก็50
บาท
บาทเออ
เออขายมาหนาก็50 บาท
50 บาทเอาก็แม่นมื้อใดบ่มีเงินมาจ่ายก็เอานี่มาขัดดอกบ่ได้บ่เอามาจ่ายเอา
3 มื้อ
<laughs>
เอาแนวขายมาผ่อนเอาเนาะ เปลี่ยน
เออ บ่ได้ มันสิฆ่ากัน เออ บ่เฮ็ดหยังก็มันสิคิดหลายเด้อบัดนี้ อุกอังธรรมโนเด้อบัด ได้เสื้อผ้าไปใส่บัด อ๋อ มื้อใดก็แม่นมื้อบ่ได้เขียดมาให้เด้ซั่นน่ะ
บ่ได้เขียดมาให้ก็บือไป
บือไปซะก่อน
บือไปซะก่อน ป้าใส่บ่ใจร้าย
บ่
บ่ใจร้าย แต่ทางอยู่ทางพุ้น
ทางพี้แล้วบัดนี้ ทางนี้คิดคือเก่าเด้ เออ บัดสิได้พาไปนำหาอยู่ทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงได้ ผู้ใดเป็นเจ้าของกบของเขียดได้บัด เออ <laughs> เออ นั่นเลย เออ สิไปนำหากันได้
มีผู้หนึ่งยาย
เออ
ข้อยสิว่ามันฟัง แล้วอยู่สกล แล้วว่าขอเป็นน้องเป็นนุ่งแหน่ อันข่อยมาเที่ยวหน้าน่ะข่อยต้องมา ข่อยเอาไปสะก่อนห้าโต บัดนี้ก็เอาให้เขา บัดนี้ลาวก็สี่ห้ามื้อก็มา บัดนี้ลาวว่าเอาไป 12 โต เอาไปให้หมู่ ข่อยสิมามื้ออื่น โทรหาก็มิดจิลี มิดจิลี โทรติดอยู่มิดจิลีว่า เออ ข่อยสิไปมื้ออื่น เว้าแค่นั้นแล้วก็
เออ
ปิดไปเลย โทรบ่ได้เลย ก็เลยเสียไป
<laughs>
ก็เลยสาธุ
เออ ทำบุญเนาะ โอ้ เอา ป้าคำใสใจดี
ก็ยายก็บ่ใส่นะ เก็บไปงมมาแล้ว เว้าคือว่าเว้าสาธุดอก ผู้นั้นเอาไปทาน ผู้นี้ไปทานของเขาเจ้าบ่ อันนั้นน่ะมีแต่ของเขาเจ้าไปฝาก
โอ้
อันนุ่งอยู่ ผู้มื้อนี่
แม่น
ครับ
ผู้นั้น
อันนี้
เอาไปให้ ผู้นี้มาให้ สบาย
ให้ข่อยถืกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ
สาธุ
สามตัวก็ว่ามันถูก ข่อยสิให้เจ้า
จ้า
เออ วันที่ 16 นี่ล่ะข่อยสิซื้อ ข่อยซื้อไว้แล้วล่ะใบหนึ่ง
สิได้ตัวใดแล้ว คือบอกแหน่ สิให้ไปนำ หาลังเทื่อโชคนำกัน
โอ้ย มันเหลืออันใบเดียวได้
กับปันเพิ่งบ่ได้บ่
ฮะ
ปันยายนำบ่ได้บ่
สีกก็บ่ได้แล้ว ก็มันถืกซะก่อน
เนาะ
เออ มา เมื่อวานนี่แล้วว่าอันใบเดียวอันนี้ข่อยไปเลาะจนวินละสามบ้านบ่มีผู้ใดเอา ซื้อให้ข่อยแน่ ข่อยสิจ้างซื้อ 10 บาท ก็เลยเอาของเขา
โอ้โห ส่วนมากเขาเจ้าถืกลอตเตอรี่ก็ถืกจังซี่ล่ะ เออ คนขายลอตเตอรี่เขาบังคับให้ เออ อยากเอาให้ อยากเอาโชคให้เฮาหั่นนะ
ถ้ามันถืกเลขท้ายสามตัวหรือเลขท้ายสองตัว ข่อยก็ให้เด้อ
โอ้ นะครับผม ครับ
แล้วก็ให้เงินเฮงเฮียบอยอีก
ครับผม
100
โอ้
เออถ้ามันถืก
นี่ครับ แสดงว่าคลิปนี้บันทึกไว้แล้วเด้อนี่
จ้า มาทวงโลด
ตัวท้ายมันเด้ ตัวท้าย
ตัวท้ายมันจัก
ใส่ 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 ใส่
ดู ขอแน่ ตัวท้ายมันก็ดี
เออ เอา
เพื่อได้บุญนำกัน
เนาะ เออ
ได้บุญได้หน่อยก็เอาหน่อย
ใส่ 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 แม่นใส่
เออ แล้ว กราบข่อย
ใส่
แล้วเอาให้ 10
โอ้ ป๊า
เดี๋ยว
ใส่
บันทึกไว้โลดนี่ล่ะ
เอาบันทึกเอา
เออ เจ้าอะได้100
เออ
แม่ใหญ่อันนี้ได้กางเกงตัวหนึ่ง
ได้กางเกงบ่เอาเงินให้เอาให้กางเกงไปเลยแล้วเพิ่นอยากได้เนาะ
เออเราอยากได้อันกางเกงเด้ตะคอย
เออแล้วอยากได้กางเกงเนาะ
ยังเก็บเงินอยู่ยายเอ้ยเงินคอยนะคือมาแล้วก็มันมีทางออกอยู่สามทางเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ก็คือว่านั่นล่ะขีดเส้นตายก็31มีนา
เอา
จ้า
31มีนาคือจังไหน รถไถจบบ่
คุณ ธ.ก.ส. นะ
โอ้คุณธ.ก.ส.
เออ วันสุดท้าย
โอ้วันสุดท้ายแล้วเพิ่นให้โอกาสส่ำนั้น
จ้า เอาล่ะก็เลยเก็บเงินอยู่ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าได้ตัวนี้แล้วเบิด 6 ตัวดูวะ
โอ้ยคอยก็ไปโลดแล้ว
ธ.ก.ส.นี่ปิดเลยบ่
ปิดเลยค่ะบ่เอาอีก
แล้วบัดนี้เขาจะเอาเงินเพิ่นได้บัดนี้เนาะ
เออ
บัดนี้จากธ.ก.ส.เอาเฮาแล้วเฮาจะเอาเพิ่นคืนได้บัดนี้ดอกเบี้ยเด้
บ่เอาเออ
ดอกเบี้ยเด้เฮามีเงินหลายล้านไปฝากได้บัดนี้เอ
เนาะเออแม่
อ <laughs> เอ
สา ธุ ขอให้ถูกเนาะ
อจากเพิ่นเอาเฮาบัดนี้เฮาจะเอาไปเอาเพิ่นบัดนี้
เออแมนอันนี้ก็006นะคะ 006899นะคะ เขาบอกว่าเหลือไปขายสามบ้านแล้ว
สิบ่เป็นลมบ่ขนาดขายอันเสื้อผ้าหาตัวนึงก็อยู่ดมยาดมอันนี้สิบ่ได้เอาโซ่ล่ามไว้ซะบ่
เป็นล่มกะ ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลได้
เออ
บอกลูกบอกหลานว่า เวลาเลขออกนะหันมันออกตัวนี้นะให้สูแลนมาโลด
เออ
มาหาโลดบ่บอกเขาก็มาอยู่แล้ว
ว้าย เขามาแล้วเนาะถ้ารุ่นนี้เป็นหยังเขาสิบ่มา <laughs> พี่น้องหลายคักๆละเต็มเบิดร้านนี่ล่ะเออ
อันล้านนี้นะถืออันนี้นะ6 ล้านข่อยแจกบัด
สิแจกเลยบ่
แจก
คลิปนี้อัดบันทึกไว้แล้วเด้
เอออัดไว้โลด
อัดไว้แล้วเด้นี่แจกเลยได้นี่
อัดไว้ นี่หกตัวนี่
ส่งฟรีพร้อมบ่
โอ้ยส่งฟรีผู้ใดท่านส่งฟรีหมด
ส่งฟรีเลย
ในหุ่นในหินนี่ข่อยแก้ออกเบิดเลย
โอ้เผลอๆหุ้นนี่ก็สิแถมพร้อม
บ่
แก้ออก
แก้ออกเปยเลย
แม่นบ่
นี่ข่อยใส่กางเกงในใส่เสื้อชั้นในให้โลด
โอ
ข่อย้บ่ยาก
ครับผมครับผม
เออสบายสาธุเนาะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ความ เว้า
เป็นหลักฐานได้นะ
เป็นหลักฐานเนาะเป็นหลักฐานได้
จ้า เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้
ถ้าไม่ให้ไปแจ้งความนะคะ
แจ้งความ <laughs> สิบ่แม่นลอตเตอรี่ปลอมตัว
สัญญา บอค่ะ เพิ่นเอามาขายเลยสิปลอมแนวใด
ลองเอาไปแช่น้ำลองดูถ้าแม่นของแท้นี่มันจะบ่ละลายถ้าแม่นของปลอมนี่มันสิละลายลองเอาไปแช่เบิ่งครับ
เอ้า คันมันละลายแล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาก็ให้ตัวซะ
มันก็บ่
บัดนี้มันเหม็นความเสี่ยบอยฟังว่าบัดผมเมื่อเอาเนี้ยแหละไปแช่น้ำบัดมันบ่เปื่อยบัดเฮ็ดมันเปื่อยมันสิเสียชีพมันซื้อลอตเตอรี่อันนี้
ไประวังดีๆนะเจ้า
เออ
เขาจะ
ข่อยดีใจบ่สิเฮ็ดให้ข่อย
ว่าปึ๊บ
สิเฮ็ดให้ข่อยเสียใจบ่
เออ
มันหลายเรื่องเถอะว่า
เนาะ
สิได้รางวัลที่หนึ่งอยู่บัด
เขาไม่จะว่าปึ๊บแล้วปึ๊บแล้ว
เออ เออ หัวเรา โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำตาไหลบ่นะ
มาเว้าให้ยายหัวเนาะ
ยายก็หัวนะบ่ เออ เอา ลองเบิ่ง เออ ถ้าของจริงของปลอมให้เอาไปแช่น้ำ ลองเบิ่งเด้อ ถ้าของแท้น่ะมันสิเปื่อย
แมบๆ เนาะยายเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสิเอาไปแช่น้ำ
เออ ไปแช่น้ำเบิ่ง สิฮู้ดอกของแท้ของปลอมนะ เออ ลอตเตอรี่ให้เขาสังเกตง่ายๆ
ไปน้ำน้ำหมดแล้ว
เออ โอเคครับผม
แต่ล่างนี่
เออ เอา ดีใจ ดีใจ มาบ่อยผู้เฒ่าหัวเราะเนาะ หัวเราะต่ออายุ
โอ้ยเนาะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ
ดีใจหลาย
สวัสดีครับ ใส่ ปฏิดีใจ ปฏิออน อันสมมุติบัญชีเนี่ยมาเข้าเรื่องนี้ให้ผมพร้อมเด้อนี่
แล้วก็มีเลขอยู่ในนี่
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสด มาอยู่ที่ร้านป้าคำใสนะครับเนาะ ได้มาจบมาเจอเจ้าของนะครับเนาะ นี่นะครับ เพิ่นกะ บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆ นี่ครับเนาะ ติดกับทุ่งนานี่เลยไปนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาขายกบขายเขียดเนาะครับเนาะ อบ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 อยู่ที่ร้านป้าคำใสเนาะครับเนาะ วันนี้ก็เลยได้ทำคลิปนะครับเนาะ สนุกสนานรำกับป้าคำใสเนาะครับเนาะ วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมาเหมานะครับเนาะ เป็นสะพานบุญมาเหมาเสื้อผ้าอยู่ที่ร้านป้าคำใสเนาะครับเนาะ ก็คือพี่เพชรสมรทีวีจากประเทศอเมริกาเนาะครับเนาะ วันนี้ให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมาเป็นสะพานบุญมาช่วยอุดหนุนร้านเสื้อผ้าของป้าคำใสอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ